มาไหลปลาตามคลองนี่พี่น้อง โอ้ พี่โต น้ำไม่มีนี่มันจะมันจะมาเหรอ จะเอาอ๋อจะกระจะอ่ะ เนี่ย
ได้ก็จ่ายอย่างเดียว
ตอนนี้กำลัง อันนี้คืออุปกรณ์เด้อพี่น้อง อุปกรณ์
แค่นี้
อ๋อเอามาจากนู้นเหรอ มันแดดห่อนแต่ว่า เดี๋ยวให้ให้ ให้พี่น้องดูบรรยากาศรอบบ่อกันเด้อ อ่า อันนี้คือ มอลอคอ เออเขาเขาเรียกว่ามนเหล่าขาว
อ๋อหรอคออ๋อหรอคอนั่นหน้าตาดีเยอะว่ะ
อืม อืม
เออคือดาราเลย
นี่ ป้าบักหลายไหมครับ โอ้ เนี่ย พวกผมจะลงไปในคลองนี้นะครับ ไปไล่มาแล้วก็
เป็นโลเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ เอาให้อยู่นะจับเหงือกมันได้
นี่ตัวนึงเห็นไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละเอาเอา
นี่ตัวนึงเห็นไหมเอาให้อยู่นะ
เดี๋ยวเขาเอาอยู่
เห็นสองตัวเลยไหมพี่หมอ
สองตัวเลยอ่ะ
สองตัวเลยทำยังไงมาเนี่ย
อันนี้อันข้อ ครึ่งกลางเลยเดี๋ยวผมดันนี่ เอานั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้
เออเอาอายุเอาให้อยู่ไหน
โดนไข่
โอ้
เออ ท่านผู้ชม
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ไปนู่นหมดแล้ว
ไปนู่นตัวหนึ่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไล่ใหม่ มันเหนื่อยแล้ว
เออ
ไม่ทนอย่างนี้
เออเออเออ
ตัวน้ำผัก
เออเออ
จับง่ายๆ
จ่ายยาก
โอ้ยมัน
ขนาดข้อสวียังมีได้อะ
เออ เออ
แต่ข้อสองตัวไม่ได้แล้วตัวแรกข้อตัวเดียวก็อยู่แล้ว
ท่านผู้ชมเออ
นู้นไปนู้นตัวหนึ่ง
เดี๋ยวอันนี้
เอาให้ได้
ข้าข้ากี่ตัว
เดี๋ยว ยังอีกตัวหนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนี่
โอ้ สองโลเนาะ
โลเดียว
ฮะ
โลเดียว เนี่ยใจตัวนึง
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อันนี้ตัวเดียวอ่ะ ข้ากองลูกกองเก่งเลย ข้าลูกกองเก่งเลย
ได้
ข้าลูกกองเก่งเลยตัวเมื่อกี้ โอ้
อ่าอ่า
อะไรเนี่ย ไปนู่นไปนู่น
เออ โอ้ เออ
โอ้ เอาหาลงมาดิ
จับปลามันกันจริง
ไปไม่ได้แล้ว นู่นแล้วไปนู่นแล้ว
เอาดิดิ เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนู้นอันนู้นก็อีกตัวหนึ่งละ
เอา
เออ เจอปลานี่หายเหนื่อยแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้
ไปอยู่นะไล่ไปนะตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
หายอยู่แล้วเว้ย จะเดือดยามาพึ่งพายอะไรนั่นเลย
เออนอนนะดิ
เออ
เวลาสู้เราเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เออ
ไปเลย สามตัวสามโล
หรือตัวนี้ตัวนี้ตัวนึงไปไอ้ตัวนึงฝั่งนู้นแล้ว
เย้
เยอะ
เอ้ย
หมดยังวะ
โอ้ยยัง
ยังยังมีมีอะไรตัว
นี่
ฟังไว้ดีๆฟังไว้ดีๆ
นี่กันมาอยู่เนี่ย ไปนู้นตัวหนึ่งแล้วตัวเริ่มเลยอ่ะ
โอ้ ยังมีอยู่บ่
โอ้ยยังหลายตัวเลย
นี่นี่ โอ้ เออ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 
ตายเว้ย เอออายุ
เออเออ เยอะ เยอะ ไปเถอะ โอ้เมื่อยวะ พี่น้องจับปลาจับปลา พี่โต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาออกมา ปลาออกมา
ไปเด้อไปเด้อ
สวัสดีครับผม นี่ มาแล้วบ่
ฮะ ได้ยัง
ได้เลยต้น
ไปมาข้างบนเลย
เอาเด้อ
ไปเลย ไปมาเลย ตัวมันเลอะขนาดเลยไหม ดีดีดี ได้ยังพี่เบิร์ด
ได้ดิ
เราที่ไหนป้องกันอยู่นี่เนี่ย ให้เขาเอาไปก่อน
ว้าว
ไปเด้อไปเด้อ
มาแล้วบ่
สองตัวเด้อ ไอ้ส่งร้ายก็ มาดิเราต้องพูดตรงนี้พี่ เห็นมันลอยจากกระโดดเทอตีมันหมาใช่ไหม เห็นแบบว่ากระโดดคุกนะ ไปที่นี่
ตัวใหญ่มันหม่นเลย
อืม
อายุอายุ
อ้าวโอ้ยโอ้
ท่านผู้ชม
โยนที่ดูว่าที่กันก็
ท่านผู้ชมไปไหน
โอ้ เออ นะ
มันจริง
นู่เฟียไปนะนู่ให้ไปใส่ไปทางนู้นให้ยองท่านนี้ยาที่ดอง
สบาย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  พี่ เอ้า
ๆโอ้ยมันมานี่หมดแล้ว
อ่าคือ บ้านกู มาเลย
โอ้โห
แจมเลยพี่น้องแจมเลย
เฮ้ยมานี่เลย
เออ
ไม่ถึงไงพี่โบเหนื่อยละ
เอาเลยหมดแรง
หมดยังวะ
ย่างได้หาน นี่ตัวหนึ่งได้อีกตัวเลยสองตัวเลยโอ้แม่นไก่เคียงแล้ว
เรียกให้ชุบแล้วโอ้โหเจอเจอซื้อมา ช่วยช่วยเนี่ย ช่วยเลย
หมดแล้วมั้ง
ยังมียังมีมีมีอยู่
โยโยโย โย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย
อ้าวตกน้ำเลย
เฮ้ยเฮ้ยโยโยเฮ้ยโยเฮ้ย โย
ไม่น่าเลย
ดูออกไปข้างนอกแล้ว
ไม่เป็นไร
อืม
สองตัวแล้ว ใช่ไปเถอะ
กับหลังอ่ะ
เอาโทรศัพท์ไป
เป็นเราให้เนื้อถ่ายดีแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โยโย
ติงรู้ป่ะ
ได้ยาทุกทุกไปแบบ
นี่นี่จับเลย
ได้ยา
เอ
ได้ยัง
เออ
เอามาเด้อเอามาเด้อ
เออ
มาเด้อมาเด้อ
อยู่ในที่ดีมันลองที่พอ
ไปไล่ต่ออีก
มันลองที่พอแล้วอยู่
เนื้อจะลงแล้ว
โอ้โหนี่เลยนี่เลยโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ อุ้ยตัวใหญ่ ว้า
เต็มเข่งเลย
ว้าย เฮ้ยอันนี้ตัวใหญ่กว่า ไหนวะ
โอ้
ตัวมาเริ่ม
เย้
ย้อนย้อน ย้อนทั้งนี้
เด้อเด้อ รับเด้อ
กระโดดมือ
เอาไป
ตายแล้ว
เด้อเฮ้ย ลงลงตามตาม
ไปเด้อไปเด้อ
แม่นบ่
นั่นนั่นไปเด้อ นั่นแหละ
เอาแม่ อายุอายุ
นี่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 อยู่นู่น
ตรงนี้เหรอ
อืมนี่
เร็วลุกขึ้นเลยดิยาแม่น่ะแม่หวังท่ายาเร็ว เร็วเร็วไปแล้วไปแล้ว
ไม่มีเลย
ฮะ มาได้ป่ะ
ไม่มีแล้ว
อันนี้ก็ไปได้ตัวหนึ่งเนี่ย จะไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ที่โคนนี่แหละ ได้หรือเปล่า อ่ะเบิ่งมั้ย ไปอะไรตัวหนึ่ง ไปแล้วไป
อืม
หมอเห็นยังนะ
แจม
โอ้
อืมอืม
หาเรียกก็
เพื่อนเพื่อน
ย่า
เออ
กบเลย
ไอ้เหี้ย เยอะ
โอ้นี่เลยป่า
ได้แล้วเอาแล้ว
อืมอืมเอาเลย
ระวังตัวเล็กเด้อ
ไป
นี่นี่นี่
สุดยอดเลย
หายไปไหนวะ
ตัวเมื่อกี้หายไปไหนวะ ตัวเมื่อกี้มันหายไปไหนวะ
เราคิดดินเหรอ เออเต็มเต็มเลยอ่าปลาหมอไปไหนวะ ไวนะปลาหมอเนี่ยโหอยู่ลึกเลยอ่ะ
ทีอ่ะ แล้วถามว่าเลยอยู่มองบุโอ้นั่นนี่อยู่
ไม่ได้ทำได้ถูกเลย
ทำเลยทำทำแล้วพี่
อุทัยเอาจะมึงเสียจนนะโอ้โอ้ยูเพิ่ยูเพิ่จะพงยาท่า ท่าโอ้โอ้โอ้จะมึงเสียเด็ดโอ้เอ๊ะได้ลิ้นนี่ไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลูก
ไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวบอกปลาสวายนะ
ไล่ไม่ทันเว้ย
ฮะ
ผมไปนู่นแล้ว
ตรงนู้นเหรอ
ลงลงลงนี่นี่ นี่นี่ให้กระโดดขึ้นไปเลย
ไม่ใส่ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เกิดจะได้แล้ว
จะไปอยู่แล้ว
โอ้ดังโอ้เป้
สวยด้วย
ท่า
อ่ะ เด้อ
ตัวมาเลย
รับเด้อ
โอ้นี่ไง
สลีเยี่ยมมาเลย
อ้าว
อ๋อทำไมไม่เข้าอ่ะ
เออ
โยนไม่ถึงหมดแรง
หายไปไหนวะ
หายไปไหนตัวหนึ่งอะ
ที่เข้าไปนี่ได้แล้วตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ตัวที่ผมได้
หายไปไหนวะ
อู้อู้อู้ชมึงชานะอู้ชินะလဲလီနေငါလဲလီကဖူอ่ะ
อันนี้นะครับ <coughs> ปลาที่จับเมื่อตะกี้เนี่ยเนี่ย มีเยอะอยู่ครับ อันนี้คือทีมงานของพวกผมนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทีมงานลุลุยปลาซ่อน
ใช่ค่ะ
เนี่ย
จะได้ไม่รู้กี่ตัวไม่ไม่ถึงสักตัวหนึ่งเลยมาดูเฉย
เนี่ยน่าจะ เจอเยอะอยู่
ตัวเยอะหมดสิ
นะครับ เพื่อนๆพี่ๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ
ๆมีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
อู้